นี่นะครับนี่ โอ้ท่อ
พระเอกของเราครับใส่ลงไปเลย โอ้ย
โอ้สุดยอดโอ้กุ้งนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับวันนี้ผมได้นี่มานี่คือมันกุ้งมันปูจากพี่พลอยนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำอาหารจากมันกุ้งกับมันปูนี่แหละครับ นัดพ่อไว้แล้วพ่อจะทำอะไรไม่รู้ครับวันนี้ พ่อเตรียมอะไรไว้แล้วไม่รู้ครับทำอะไรพ่อ
ผมหอมแดงหอมขาวนะ
หมกหอม
มันกุ้งมันจะกะมันกุ้งมันปูอ่ะ
ใช่นี่ไง
มา
ทำอะไร
ปล่อยทำน้ำพริกนะ
น้ำพริกอะไร
น้ำพริกมาน้ำพริกมันปูอ่ะ
อ๋อพ่อจะลองทำน้ำพริกมันปูอ๋อจะทำคล้ายๆแบบน้ำพริกน้ำปูเหรอ
อันกะ
แล้วกุ้งอ่ะพ่อ
กุ้งมันจะเตี๋ยวลูกแล้วทำ
เอากุ้งให้ผมทำเหรอ
ทำไหมพอทำน้ำพริกมันปูเนี่ย
พ่อจะทำน้ำพริกมันปูงั้นผมก็กุ้งนี่ก็น้ำพริกก็จะมีพริกเนาะ
มันปู พริกนะกะพริกแล้วก็
พริกนี่ผมน่าจะชิมได้อยู่แต่ว่ากินเยอะไม่ได้ครับงั้นมันกุ้งนี่ผมจะเอาทำข้าวผัดดีกว่า ง่ายๆโอเคครับงั้นได้เมนูแล้วครับผมพ่อทำน้ำพริกมันปู
เดี๋ยวแต่พอได้ทำน้ำพริกมันปูนะ
เดี๋ยวผมทำข้าวผัดมันกุ้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงอันนี้พ่อเตรียมไว้แล้วเนาะ
เตรียมแล้วนี่
มีหอมแดงหมกไฟแล้วก็กระเทียมนะครับ
เค็มหัวใหญ่
พริกก็จีไว้ละพ่อจะทำน้ำพริกมันปูนะครับผม พ่อได้ทำเครื่องก่อนไหมของพ่อมีอะไรบ้างเครื่องอ่ะ
อ๋อเครื่องมันกะ
ครับ
พริกจีหอมขาวหอมเหลืองมุกนะครับชูรสเกลือมันปูจากนอกพลอยนะครับอร่อยนี่นวลนะครับนี่
เดี๋ยวช่วยพ่อแก่กระเทียมแก่หอมก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราก็เอาใส่ครกกันนะพ่อเนาะ
แม่น
แก่เรียบร้อยครับผม
เริ่มจากพริกก่อนนะครับ
เริ่มจากพริก นำลงครกครับผม โอ้พ่อเอาสัก10 เม็ดไหม
โอ้พอแล้ว
<laughs> นี่อันนี้ก็จะเป็นหอมแดงกับกระเทียมหมกไฟนะครับ ปรุงรสเลยครับเกลือครับผม
ชูรสนิดหน่อยนะครับนี่
รสนิดหน่อย
โขกนะครับ นี่ครับผมโขกประมาณไหนนะครับเรือมันปัวนะครับนี่ครับโอ้
พระเอกของเรา เอามีอีกฝาหนึ่งพ่อ
มีเมียฟาร์มอยู่โอ้ นี่เสียงหอมขนาดนี้เนี่ยนะ
หอมนะ หอมมีกลิ่นปูเลยคุณผู้ชม
อันนี้มันปูนะมันปูเดี๋ยวว่าผมจะทำน้ำพริกนะครับ
มันปู มันจะมีเนื้อด้วยพ่อเนื้อปูก็มี
นี่นะครับนี่
ใส่ลงไป2 ช้อนกว่า
โอ้ท่อ
กินสะใจเลยพ่อ อันเดิมไม่เผ็ดไง
ไม่เผ็ด
แต่อันนี้ก็มีพริกหน่อย
พอเพิ่มพริกเข้าไปหน่อยมันจะเผ็ดหน่อยแล้วก็หอมโมกอ่ะ หอมเหลียงหอมขาวนะโมกอ่ะมันจะมีกลิ่นขึ้นมาในหวานขึ้นมาหน่อยเนอะ ผมมานี่นะครับ
เข้ากันแล้วเนาะ
มาเข้าแล้วครับ
น้ำพริกมันปูครับผม
นี่คล้ายๆน้ำพริกโตแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
พอสีมันน้ำพริกโตนี่
<laughs> สีเหมือนเลย ไปเดี๋ยวทำเมนูผมดีกว่ามันกุ้งผมเปลี่ยนละไม่ทำข้าวผัดละ
อะไร
ข้าวผัดมันกลัวมันไม่เข้มข้นเดี๋ยวผมจะทำแบบคล้ายๆที่คั่วถั่วเน่าอะไรที่เราจะไปยำอ่ะคล้ายๆน้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่องอ่ะ อ๋อ
แต่เราจะใช้มันกุ้งเจียวกระเทียมก่อนแล้วก็ผัดหอมแดงมะเขือเทศ มันจะข้นๆนะเรียกว่าน้ำพริกอ่องมันกุ้งแล้วกัน
อ๋อ อืม <laughs> พี่อ่องมันกุ้ง
เราดูครับผมต่อไปมาเมนูของผมนะครับผมเมนูผมก็จะมีหอมแดงนะครับอันนี้พ่อกำลังซอยให้อยู่นะครับแล้วก็จะมีกระเทียมครับผมมะเขือเทศ เนี่ยครึ่งลูกพอนะครับแล้วก็จะปรุงรสด้วยเกลือชูรสนิดหน่อยนะครับเพิ่มรสชาติแล้วก็จะมีนี่ครับผมมันกุ้งครับจากพี่พลอยนะครับ แล้วก็จะมีน้ำมันครับผมแค่นี้นะครับ มะเขือเทศใส่แค่นี้พอครับผมไม่ใส่เยอะครับกลัวมันจะเปรี้ยวโดดนะครับ เอาละครับวันนี้นะครับผม <laughs> ยึดกระทะแล้วให้พ่อถือกล้องนะครับผมมา จะทำเมนูน้ำพริกอ่องนะครับนำกระทะลงเตาครับผมนี่คำพูดพ่อเลยเนี่ย <laughs> ตามด้วยน้ำมันครับ ไอพ่อผมพูดเหมือนพ่อเลยอ่ะ <laughs> นี่ได้ยินเสียงไหม
อืม
นี่นก
อืมนกมันมากินมะเขือเทศเลยอ่ะ
หัวจุกอะ นกหัวจุกมาอยู่นะ ถ้าเกิดว่าเราเอาอะไรมาให้กินแล้วเราไม่ไปทำร้ายเขาเนี่ยมันก็จะมาเรื่อยๆนะพ่อเนาะ
อืมยังไง
มีนกเขา นกหัวจุกอันนี้นกอะไร
นกของข้า
นก
วนกปอเอ้ยนกปอเอ้ย
แม่จิ๊บจิ๊บจิ๊บเนี่ยมันมีหลายอย่างมากเลยอ่ะ ปอห้องอย่างนกอย่างนั้นเนี่ย
นกปอเอ้ย
ปอเอ้ย
อืม
ใส่กระเทียมลงไปเจียวก่อน
กระเทียมเลยนะไปดวนน้ำมันหน่อยมันจะ ขึ้นมาละ บอกคิดว่านะถ้ายินกระเทียมเอี่ย ถ้าอยากลาบเลย
สักวันทำไหมลาบวัว
ลาบวัว เอา
ถ้าลาบหมูก็ต้องเอาสุกกันเนาะถ้าลาบวัวก็กินดิบได้
เอออย่างนิดหน่อย
เดี๋ยวสักวันทำเนาะ
อ่ะ
พ่อมีสูตรใช่ไหม
มีกะ
ไปนี่ต่อไปครับผมตามด้วยหอมแดงกับมะเขือเทศครับ ใส่ผงถั่วเน่าลงไปก็จะเป็นน้ำพริกถั่วเน่าน้ำพริกอ่อง
แล้ว
อันนี้เราจะพยายามไม่ใส่ พวกเครื่องเทศกลิ่นแรงๆนะครับเพราะว่ากลัวมันกลิ่นมันจะไปกบมันกุ้งเราเนาะพ่อเนาะ
อืม
สุกแล้วนะครับผมสุกจนเกือบจะไหม้แล้วครับ
อื
<laughs> ต่อไปนี้ครับผม
ม
พระเอกของเราครับมันกุ้งครับใส่ลงไปเลยเมื่อกี้พ่อกี่ช้อนนะ2 ช้อนกว่าใช่ไหม
ขอชอบกิน
เดี๋ยวมันจะไม่เท่ากัน นี่ให้หน่อย
กินกุ้งมาเลยกินกุ้งขึ้นมาแล้ว
โอ้ย
โอ้สุดยอดโอ้กินกุ้งนะพนัก
เฮ้ยยังไม่ปรุงรสเลยเนี่ย
เออ
เกลือชูรส
ได้ยังไงเดี๋ยวนะเดี๋ยว
เกลือหน่อยเกลือหน่อยพอละ
เออ
ชูรสหน่อยนี่
เอาแล้ว
พอแล้ว เรียบร้อยครับผม
เอาเลย
ดูเรียบร้อยเรียบร้อยใส่ใบตองครับผม อร่อยแน่นอนครับเหมือนน้ำพริกอ่องไหม
เหมือนน้ำพริกอ่อง
ใส่ถั่วเน่าอันนี้เป็นน้ำพริกอ่องมันกุ้งนะครับแล้วก็นี่เป็น น้ำพริก มันปู
น้ำพริกมันปูผมลองจิ้มนะครับนี่
คำแรกครับผม
ไหนนะครับน้ำพริกมันปูนะครับนี่ครับ
เป็นไงบ้างครับ
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาดโอ้ อร่อยขนาดเนอะมันมีกำเพชรน้อยนะก็มันเนอะกลิ่นมันเข้ากันในขนาดที่เขามกหอมนั่นน่ะ ว่าสุดยอดที่นั้นเนี่ยนะ
เอาลองของผมด้วย
นี่เนาะนี่นะน้ำพริก
น้ำพริกอ่อง
พริกอ่อง
มันปู
มันกุ้ง
เอามันกุ้ง
<laughs> นี่นะครับ
เป็นไงบ้าง
อี้ก่าเหมาะขนาดอันนี้ทำกันมา
<laughs> นี่เลย
อ๋อสุดยอดดู มันกุ้งอ่ะกลิ่นกุ้ง มีหน่อยเนอะ อ๋อสุดยอด เอาเลยครับคุณผู้ชมมาครับ
กันครับ
โอ้เขาท่า
มาครับคุณผู้ชม ขอชิมน้ำพริกผมก่อน น้ำพริกอ่องผมก่อน นี่ โอ้ยนี่น้ำพริกอ่องมันกุ้ง
น้ำพริกมันปูนะครับ
เอาไปผัดแล้วมันมีกลิ่นปูขึ้นมาเอากลิ่นกุ้งขึ้นมาเลยนะ กลิ่นหอม ชิมน้ำพริกดูหน่อยเผ็ดมากไหมพ่อ
เผ็ดหน่อยเดี๋ยว
ชิมดู น้ำพริกมันปู
หม้อเนอะ
ได้อีกรสชาติหนึ่งนะ มีความเผ็ดมาหน่อย แล้วก็มันปูก็ยังอยู่นะกลิ่นปูอ่ะ
ปูอยู่ เผ็ดหน่อยหนึ่ง แล้วก็หวาน กลิ่นหอมอ่ะหมกอ่ะ
มา ผักเรามีอะไรบ้างนะเนี่ยอะไรนะพ่อ
ผักชัว
ผักชู
นี่เขาว่าข้างนอก
ใบบัวบก ใบบัวบก
ใบบัวบก
ซ่า
ซ่าหน่อย ชูนะ
เฮ้ยเหมือนกระเทียมเลย <laughs> โอ้น้ำพริกไม่ค่อยเผ็ดครับเผ็ดนิดหน่อยกินได้อยู่
เพราะว่าสองอย่างนี้นะ รสชาติมันแตกต่างกันเนอะ
ของกลาง
อันนั้นมันมีกลิ่นกุ้ง มันมีกลิ่นปู
แล้วนี่เราไปผัดไงพ่อ
ไปผัดโดนเนาะ
ไปผัดไปคั่วแล้วมันจะมีกลิ่นกระเทียมกลิ่นอะไรที่เราผัด รสชาติคนละอย่างเลยครับ
คนละอย่าง เดี๋ยวว่าอร่อยนะ
คำใหญ่ๆเลยไป ขอบคุณพี่พลอย
ขอบคุณ นัก
เจ้าของมันกุ้งมันปู ใครอยากชิมนะครับก็ลองไปสั่งดูนะครับผม ผมว่ากินเปล่าๆก็อร่อยนะ ถ้าไม่มีเวลาทำเอากินเปล่าๆนั่นแหละที่พี่พลอยแกทำมาก็อร่อยครับ อันนี้ก็ได้อีกรสชาติหนึ่ง
ถ้ามาเขากินเปล่าๆก็ไล่อันเนาะ
ครับ
หม้อเนาะ
มันปูอ่ะ มันยังมีกลิ่นมันปูเหมือนในกระปุกอยู่นะแต่อันนี้มันเป็นมันกุ้งแต่มันกลิ่นกุ้งก็มีแต่มันเป็นรสชาติอีกอย่างหนึ่งแหละ
นั่น
โหชูอร่อย รากมันเนาะไม่ใช่หัว
นี่ สุดยอด
หัวชูหัวชู
หักถูกเหมาะ
รสชาติมันออกแบบ เหมือนกระเทียมอะผมว่า
ข้างนอกไอ้หม้อเนาะ
เข้าใจครับ
วันนี้อร่อยป่ะ
ว้าว ของผมอร่อย
อันนี้ชาหน่อยเนาะ
ใช่ เอาไว้ก็ไม่พอไว้ครับ กินให้หมดแล้วกินเล่นเนี่ย
กินหมดเลย มันมัก อร่อยดีนะ นี่นะครับผม
ปกติผมไม่ชอบกินเท่าไหร่อันเนี้ยกินไปกินมาก็อร่อยเหมือนกัน ไม่รู้ภาษากลางเรียกอะไรนะครับ เป็นอย่างนี้ เนี่ยเป็นอย่างนี้ ฉุนๆรากชูเหรอพ่อ
หลักชู
กินเยอะเป็นไรไหมพ่อกินไปเยอะแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร นี่นะครับผมปิดท้ายแล้วครับนี่
หมดละ
หมดแล้ว
เอาหมดเลยได้ ลืมมาขวดมาให้ดู น้ำพริกพี่พลอยอ่ะแป๊บนึงแป๊บนึง นี่มันปู นี่มันกุ้ง นี่ยังเหลืออีก2กระปุกยังไม่ได้แกะนะครับเมื่อกี้เราแกะไปอย่างละกระปุกใครสนใจนะคุณผู้ชมก็ไปซื้อได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไลน์พี่พลอยไว้ให้นะครับผม มีมันกุ้งกับมันปู กินกับข้าวเปล่าๆก็ได้หรือเอาไปทำเมนูอย่างนี้ก็ได้นะครับอร่อยมาก
อร่อยอร่อย
วันนี้ก็ประมาณนี้พอเนาะ
ครับผม
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วนะพ่อเนาะ
ครับผม
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับน้ำพริกมันปูนะครับ
แล้วก็นี่น้ำพริกอ่องมันกุ้ง
นี่น้ำพริกอ่องมันกุ้งนะครับผมอร่อยอร่อย
อร่อยมาก